สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับน้องนางนวลไบรตันพบกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็นัดนี้จะเตะที่สนามฟันเมอร์สเตเดียม สถิติในการพบกันของนัดหลังสุดนะครับไบรตันสามารถชนะเป็นหนึ่งครั้ง เสมอสองครั้ง แพ้สามครั้งเจ้าบ้านไบรตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนน สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งนัด เสมอสองนัด แพ้สองนัด ยิงได้สี่ประตู เสียไปทั้งหมดเจ็ดประตู สำหรับปีนี้นะครับลงเตะในบ้านหกนัด เสมอสามนัด แพ้สามนัด ยิงได้หกประตู เสียไปทั้งหมดสิบประตู เก็บได้สามคะแนน ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดครับแพ้ห้านัดรวดนะครับยิงได้สามประตู เสียไปทั้งหมดสิบประตู สำหรับปีนี้ออกไปเยือนหกนัด แพ้หกนัด ยิงได้สามประตู เสียไปสิบสามประตู เจ้าบ้านไบรตันนะครับนัดที่แล้วเนี่ยออกไปเสมอกับฟูลแลมศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเกรแฮมพอตเตอร์นะครับน่าจะจัดทีมเล่นในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยให้อาดัมลานาน่าจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับแดนนี่เบลเบกแล้วก็นิวโมเปสองกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผู้มาเยือนนัดที่แล้วเนี่ยลงเตะในบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสองประตูต่อสามทำให้แพ้ไปแปดนัดรวด นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างคริสวิลเดอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง โดยให้จ็อกบันดอก แล้วก็เอนดาสตีเวนจะเล่นเป็นวิงแบ็กทั้งสองข้างหาจังหวะในการเปิดบอลโด่งเข้ากลางประตู ให้กับบิลลี่ชาร์ปแล้วก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะฮะสองกองหน้าในการลุ้นทำประตู ส่วนนัดนี้นะครับไบรตันน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพราะต้องการสามคะแนนเต็มเพื่อหนีจากโซนตกชั้น ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าบ้านเช่นเดียวกันทำให้เกมออกมาสนุกแล้วก็สูสีกัน แล้วก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันแบ่งไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ